สวัสดีครับ ผมโมสครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้นั่งรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมไปบางใหญ่เป็นครั้งแรกครับ จากที่เคยไกลก็กลายเป็นใกล้ จากที่ไปมาลำบาก ก็กลายเป็นความสะดวกสบาย ที่สำคัญนะครับ ผมสามารถกำหนดเวลาในการเดินทางได้เองครับ ไม่ต้องรีบเลย เลยมีเวลาให้ทำสิ่งที่อยากทำได้อีกเยอะเลยครับ เหมือนที่เขาว่าครับ ชีวิตที่ดีก็คือชีวิตที่มีเวลา และในอีกไม่นานนะครับ รถไฟฟ้าสายนี้จะกลายเป็นจุดเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนแห่งอนาคต ซึ่งจะทำให้เรามีความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้น ชีวิตเราถ้าไม่เสียเวลาไปกับการเดินทาง ผมว่าเรามีชีวิตที่มีความสุขขึ้นเยอะเลยครับ